เคยได้ยินไหมว่านอกจากการฝึกจิตสมาธิ การดูแลสุขภาพเรื่องของการกิน มันจะดีต่อร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมากนะคะ กลิ่นหอมธรรมชาติก็สามารถบำบัดผ่อนคลายร่างกายได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นถุงหอมจาก CHOL Nature's Blossom ค่ะ ตุ๊กก็แบบ มีความรู้สึกว่าไปดมมาแล้วก็รู้สึกว่าชอบกลิ่นที่เขาเนี่ยได้รังสรรค์ออกมาเป็นกลิ่นที่หอมจากดอกไม้ จากพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ มันทำให้รู้สึกว่า สร้างความสงบมีพลังแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็เลยชอบที่จะเอามาวางไว้ใกล้ๆในระหว่างฝึกท่าโยคะนิทรา แล้วก็เอาไว้ในรถในห้องนอนเนี่ยสร้างบรรยากาศให้เราเนี่ยมีความสดชื่น รู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะคะ หลังจากฝึกเนี่ยก็จะรู้สึกดีขึ้นทุกครั้งเลย เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันสร้างความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากจริงๆ ส่วนตัวเนี่ยเป็นสายชอบงานศิลปะ ก็สังเกตดูจากถุงนะคะ เขาออกแบบได้ปราณีตสวยงามมากเลย ทำให้รู้เลยว่าเขาส่งต่อความหอมที่ผ่านการรังสรรค์ให้กับเรา ให้เรามีแรงบันดาลใจ มีจินตนาการใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ